อันนี้คือระบบอะไรครับ
อันนี้คือระบบท่อของห้องน้ำ
แล้วทำไมมีท่ออากาศด้วยครับเนี่ย
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้การระบายน้ำเนี่ยสมบูรณ์ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แต่ปกติคุณจะไม่เห็นเพราะมันจะซ่อนอยู่ในผนังท่อเส้นใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยคือท่อระบายน้ำใหญ่ที่สุดก็คือท่อชักโครกแล้วก็ท่อน้ำทิ้งก็ลดหลั่นกันไปซึ่งพวกนี้จะเป็นมาตรฐานเพราะว่าที่ระบายน้ำของเราเนี่ยซื้อเป็นแบบมาตรฐานฝังลงไปแล้วแล้วก็มีระบบกันกลิ่นเราเรียก พี แท็บ หมายว่าในกรณีที่เรามีหลายห้องน้ำหรือเราอ่ะไม่ได้อยู่บ้านนานๆเราจะมีน้ำมาหล่อไว้ก็คือน้ำตอนที่เราอาบน้ำอ่ะตอนที่เราล้างห้องน้ำมันก็จะค้างไว้อันนี้คือเขาจำลองเป็นสีฟ้าๆจริงๆคือน้ำนะกลิ่นที่อยู่ในท่อหรือมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียมันจะไม่สามารถขึ้นไปได้
ใช้น้ำบล็อก
ทีนี้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่รั่วเราเรารู้แล้วว่าพื้นพื้นห้องน้ำเราไม่รั่วแล้วเราต้องทดสอบแรงดันปกติแล้วน้ำประปาของเราเนี่ยมีแรงดัน
ไม่เกิดการปริแตกรั่วซึมตามข้อต่อหรือท่อตรงก็แล้วแต่
ใช่แล้วเราต้องทิ้งแรงดันนี้ไว้อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วต้องเทสให้สูงกว่าขนาดแรงดันของปั๊มที่เราออกแบบเพื่อเป็นการมั่นใจว่าข้อต่อทั้งหลายที่เราต่อด้วยกาวทั้งหมดเนี่ยมันต่อถูกต้องแข็งแรงทนแรงดันได้ถ้าแรงดันตกเราก็จะเห็นคราบรั่วซึมจนเรามั่นใจเราถึงจะปิดฝ้าได้ทีนี้เราก็ค่อยติดอุปกรณ์สุขภัณฑ์ท่อเมื่อกี้ที่ถามใช่ไหมครับเราเรียกท่ออากาศเพื่อให้เวลาเรากดชักโครกแล้วเนี่ยมันไม่สำลักอ่ะมันก็จะลงไปด้วยการแทนที่ของอากาศถ้าเกิดไม่มีการแลกเปลี่ยนอากาศเลยเนี่ยน้ำจะลงไปไม่ได้เพราะว่ามันมีแรงดันของเอ่อ
อากาศที่อยู่ในนั้น
กันอยู่อ่าเพราะนั้นก็ต้องมีท่ออันนี้แล้วก็จะต้องต่อให้ถึงกันทุกทุกห้องน้ำนะเพื่อให้มันแลกเปลี่ยนอากาศกันและในกรณีที่มีกลิ่นมันก็จะระบายขึ้นไป